เมื่อรัก แรกพบ ช่างหวานซึ้ง คิดถึงเธอยามห่างไกล ไอตอนที่ห่างไกลกันแล้วคิดถึงคิดถึงนะไอตัวตอนอยู่นำกันแหละทะเลาะกันคู่มือ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับและหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น เช้าเช้าอากาศบรรยากาศดีมากเลยวันนี้พาพี่ๆมาดูมะเดื่อฝรั่งอัปเดตหน่อยนึงนะครับต้นมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ตออุทุมพรตอใหญ่นี่ สองตอนี้จำได้ไหมวันก่อนผมลงคลิปไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราเสียบเสร็จปุ๊บแล้วกิ่งเขาเจริญเติบโตมานะกิ่งเจริญเติบโตแล้ววันนั้นเนี่ยผมทำการ ตัดนะครับ ตัดตัดเพื่ออะไรอ่าอันนี้ทุกคนที่เคยดูน้าหนวดอยู่เนี่ยก็จะเข้าใจว่าผมตัดเพื่ออะไรหนึ่งก็คือ นะเพื่อให้แผลเขาเนี่ยสมานได้ดีขึ้นนะครับสองก็คือเป็นการตัดเพื่อ ลดแรงต้านเวลาลมพายุมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราตัดเนี่ยนะครับพายุเข้ามานครพนมเนี่ยก็หลายรอบอยู่ต้นนี้ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะฮะ อ่านี่ ดูเป็นเป็นพุ่มเนี่ยสวยมากเลย แล้วทีเนี้ยผมเดี๋ยวผมจะตัดกิ่งเนี่ยเอาไป อ่าเสียบแล้วก็จะคัด ให้เหลือกิ่งตอละสามกิ่ง นะให้เหลืออ่าตอนี้เราจะเก็บไว้แค่สามกิ่งแล้วก็ตอนี้เราก็จะเก็บไว้แค่สามกิ่งคัดเอากิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ นี่มาดูเอามาดูรอยแผลก่อน นี่ เห็นไหมครับ เนื้อเริ่มสมานกันเนี่ยแบบเป็นเนื้อเดียวแล้วเนื้อมันจะงอกแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยข้างบนก็จะขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมา ปิดที่หัวตรงเนี้ย นะครับ แผลก็จะเชื่อม ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะครับอันนี้เป็นการเสียบตอใหญ่เพราะว่า ไม้ที่เสียบตอใหญ่เนี่ย ถ้าเราเสียบแล้วมันติดปุ๊บเนี่ย กำลังส่งน้ำเลี้ยงธาตุอาหารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันจะพุ่งเร็ว อ่ะมาดูทางนี้บ้าง นี่ทางนี้ก็เหมือนกัน นะครับทางนี้ผมเสียบ อ่า สองกิ่ง นี่สองกิ่ง ส่วนตอนนี้ผมเสียบสามกิ่งนะครับก็ติดทุกกิ่งนะฮะ ติดทุกกิ่ง เห็นไหมครับ ทีนี้ลมพัดอะไรแบบเนี้ยพายุจะเข้าเนี่ย แบบนี้จะไม่มีปัญหาเลย นะครับจะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าถ้าแผลสมานแบบนี้แล้วเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องการหักหรือว่าฉีก นะครับเรื่องการหักหรือเรื่องฉีกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่เนี่ยเรารัดไว้อ่าหลังจากที่เราแกะเทปออกปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเทปเนี่ย มัน เอาเทปแล้วก็มามาพันพันพันแล้วก็ ผูกเอาไว้ นะครับ นี่ นะนี่มันเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่เราสามารถที่จะ ลดแรงต้านของลมและที่สำคัญคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ ไม้ค้ำ นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ค้ำแล้วไม้เนี่ยจะเจริญเติบโต ได้อย่างรวดเร็ว นะครับแต่นั่นแหละ อย่าลืมนะครับจริงๆแล้วช่วงนี้เราสามารถที่จะคัดกิ่งไว้ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าผมรอให้กิ่งเขาโตอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปเสียบ นะครับถ้าเราตัดกิ่งไปเสียบแล้วเราคัดให้เหลือกิ่งที่เราต้องการที่จะเก็บไว้ นะครับตอละกี่กิ่งก็ว่ากันไปนะครับจริงๆแล้วต้นใหญ่ๆตอใหญ่ๆแบบนี้สามารถจะเก็บกิ่งไว้เยอะได้อยู่นะครับเพราะว่าธาตุอาหารเขา เขาเยอะนะครับเขากำลังส่งกำลังเลี้ยงมันมันดีนะฮะและนี่ก็วันนี้เรามาอัปเดตให้ดูกันสำหรับต้นนี้นะครับมะเดื่อฝรั่งที่เสียบใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรตอใหญ่แล้วหลังจากที่ กิ่งแตกขึ้นมา แล้วเราก็ทำการตัดเพื่อลดแรงต้านลมแล้วก็เพื่อให้แผลสมานได้ อย่างรวดเร็วนี่เอาละนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ